ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงอยู่ดีๆหม้อแปลงหน้าบ้านของเราก็ไหม้แบบนี้ทำให้เราสูญเสียน้องปลาไปถึงห้าตัว แล้วก็อาการสาหัสอีกสองตัวจนถึงปัจจุบัน และใช่สิงตัวดำๆที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือสิงจีนที่เราเพิ่งงอกมาใหม่ ต้องขอเกริ่นก่อนแบบนี้ว่า สองสาม วันก่อนที่ไฟจะดับนี่ อาการน้องสาหัสแบบลอยนิ่งๆ จากอาการท้องอืดแต่วันสองวันแรกเราไม่ทราบสาเหตุว่าน้องเกิดจากอะไร เราเลยใส่น้ำเปล่า แล้วก็คอยดูอาการน้องแค่นั้นเอง แล้วเราไม่มียาแก้ท้องอืดในภายหลังหลังจากที่รู้ว่าน้องน่าจะท้องอืดกันทั้งหมด รวมถึงปลาเก่าของเราด้วยนะ วันที่ไฟดับก็คือไฟดับกลางดึกตอนตีสอง เราก็ลุกออกมาดูว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ปรากฏว่าคัทเอาท์ที่บ้านเราอ่ะ มันก็ไม่ได้ตัด มันก็เหมือนไม่มีที่ไฟช็อตตรงไหนเลย แล้วก็กระวนกระวายตั้งแต่ตรงนั้น เพราะว่ามันดับบ้านเราบ้านเดียวเราก็ได้แต่คิดว่าถ้าเรามีออกซิเจนสำรองสักนิดสักหน่อยมันก็จะทำให้น้องปลาเรารอดหรือเปล่านะ เพราะว่าน้อง อิดโรยมากๆตอนนั้นอะแต่ก็ขอบคุณตัวเองตอนนั้นนะที่กล้าออกมาตอนตีสามกว่าๆมันมืดมากแล้วก็ ไม่มีอะไรปลอดภัยเอาซะเลย ออกมาเพื่อจะดูอาการปลาแล้วก็กว่าจะรู้ตัวว่าเรามีน้ำที่สามารถเปิดให้น้องได้ก็ปาไปตีสี่กว่าแล้ว เดี๋ยวเราทำคลิปต่อไปนะ